เรามาแอบดูน้องธารินกับมาวินกันนะคะ ว่าพ่อแม่ถึงบ้านจะเป็นยังไงนะคะ ตามเข้ามาดูเลยค่ะ มาแอบดูว่าน้องตื่นเต้นกันแค่ไหนนะคะ
สวัสดีค่ะยังสวัสดีครับยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่ธารินกับน้องมาวิน เย้
มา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 
สวัสดีครับมาวิน
อะไรนะคะพี่ธาริน
เช้าออกไปก็
อะไรคะ อันนี้อะไรคะ อะไรคืออะไร อันนี้คืออะไรคะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้ไหน
ไหนไหนคืออะไรนะ เปิดดูสิคะแม่จ๋าซื้ออะไรมาให้พี่ธารินนะวิอะไรอ่ะ
สวยไหมคะขอบคุณยังคะ
ขอบคุณยังคะแม่จ๋าให้พี่ธารินขอบคุณหรือยังคะ ขอบคุณสวยๆก่อนค่ะ แล้วมันคืออะไรคะ ว้าว สวยไหมคะ
เสียงเฉย
ไหนลองสวมสิอันนี้ตัวอะไรอะคะลูก
ที่เมาส์
มินนี่เมาส์เหรอคะ สีอะไรคะเนี่ย ชุดนี้สีอะไรคะ
ไม่สนนะเนี่ย
สวยมากเลยเนี่ยมันสีอะไรคะลูก ตอบก่อนค่ะ สีอะไรคะ
สีชมพู
สีชมพู ภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงคะ pink สีชมพูเหรอคะ ว้าว ลองไหมคะ
เหนียวดังเฉย
แม่จ๋าลองสวมซิแม่จ๋าใส่ไม่ได้หรอกค่ะตัวมันเล็ก ให้พ่อจ๋าลองสวมเหรอลูก
พ่อจ๋าใส่ไม่ได้เป็นของผู้หญิงค่ะ
มันของผู้หญิงค่ะ น้องมาวินได้ไหมคะ
ได้
อ๋อ
คุณครูอ่ะ
คุณครูก็ไม่ได้หรอก
ค่ะนี่พี่ธารินคนเดียว
ไหนพี่นรินลองสิ ลองโชว์พ่อจ๋าหน่อยค่ะ
ว้าว สวยจังเลย
อันนี้มันข้างหลังค่ะลูก ต้องเอาตัวตุ๊กตาอยู่ข้างหน้านะคะ เออว้าว สวยจังเลย เอาโชว์พ่อจ๋าหน่อยค่ะ
เดี๋ยวมาอีกไหม
อเต้
อ้าว ขโมยนี่นะ ขโมยกระเป๋าเขามาทำไมคะ ไปเอามาจากไหนคะ โห ไหนลองไหม
ให้พ่อจ๋าไป
ลองเหรอคะ ว้าว ชุดมินิเมาส์ตัวใหม่อ่ะ สวมทับไปเลยเนาะ ลองดูว่าใส่ได้ไหมอ่ะ เอาอะไรออกใหม่คะ อันนี้เหรอคะ เอาออกทำไมคะ อุ้ยกิ้งกือ
ไม่ใช่จะตา
อ๋อตะขาบเหรอคะ ไม่ใช่กิ้งกือเหรอคะ โอเค เดี๋ยวบอกพ่อจ๋าซิมีตะขาบไหม
มี
มีอะไร
ใช่ค่ะ
มีตะขาบ โอเค
แม่เอาอันนี้ออกให้หนูหน่อย
อันนี้ไปให้พ่อจ๋า
bye bye เพื่อนๆก่อนแล้ว bye bye พี่ธารินค่ะ พูดสิ
พี่คารินค่ะ
แล้วเจอพี่ธารินใหม่นะคะ
นี่ค่ะ
พูดสิคะ
โอเคค่ะ
โอเค
<laughs>